สบายดีทุกคน เซฮายจากประเทศ Laos เวียงจันทน์เด้อ หลังจากที่เฮาก็มาตั้งแต่ประเทศไทยมื้อวานนี้เนาะทุกคนเนาะ ก็นอนตื่นขึ้นมามื้อนี้ก็สิมาหาเมี้ยนเฮือนกวาดเฮือน ทำความสะอาดเฮือนให้สะอาดสะอ้านเนาะ ประตูหน้าต่างก็เปิดออกมาเบิดเลย พอดีว่าก็ขี้ฝุ่นมันหลายเนาะ เฮาก็บ่ค่อยได้อยู่ปานใดหั้นนะ น้องข้อยก็อยู่อยู่ แต่ว่าเขาก็บ่ค่อยมีเวลามาเฮ็ดเนาะ เขาก็ไปเวียกของเขาหั้นล่ะทุกคน แต่ว่ามื้อนี้เอมี่ก็สิขอจัดการหนักๆ หนักๆ ก่อนเนาะ เมี้ยนให้มันเบิ่งเป็นสะอาดสะอ้านหั้นล่ะทุกคน แล้วก็ก่อนที่เอมี่จะลงมือเฮ็ดงานบ้านมื้อนี้ ข้อยก็ไปหาล้างหน้าล้างตาเนาะ ก็มาทาครีมกันแดดป้องกันไว้บ่ให้หน้าเฮาเป็นฝ้าเป็นกาหั้นล่ะ พอดีว่าแดดช่วงนี้ก็แฮงแล้วทุกคน บ้านเฮานี่ก็ได้ ถึงว่าบ่มีแดดเอมี่ก็ทาไว้คือเก่าหั้นล่ะ อยู่เมืองนอกหิมะตกข้อยก็ทาไว้เนาะ สาเหตุที่หน้าเฮาเป็นฝ้าเป็นกาก็เพราะว่าเฮาบ่ทาครีมกันแดดหั้นล่ะทุกคน แม้แต่แสงไฟหรือว่าแสงโทรศัพท์ก็เฮ็ดให้หน้าเฮาแบบหมองคล้ำได้แล้วหั้นล่ะ มื้อนี้ก็เลยทาไปแล้วก็สิไปหาเฮ็ดงานบัดนี้นะทุกคนเอ้ย ผู้ใดสนใจก็ทักข้อความมาหาเอมี่ได้เลยเด้อทุกคน เอา บัดนี้เอมี่ก็มาตอบแชทตอบคอมเมนต์ ฮับออเดอร์ไปก่อนเนาะ ก่อนสิไปลงมือเฮ็ดงานบ้านก็ได้ทุกคน มื้อนี้ก็เอมี่ก็จ้างคนมาซอยกันเนาะ พอดีว่าคันสิเฮ็ดผู้เดียวก็คือสิบ่ไหวดอก เอมี่ก็โตคนเดียวก็เฮ็ดหลายหน้าที่เนาะ เอมี่ก็เทิงสิแบบว่าขายของออนไลน์ไปนำหั้นล่ะ แล้วก็ตัดต่อคลิป ตัดต่อเฮ็ดอิหยัง เอมี่ก็เฮ็ดเองเบิดทุกสิ่งทุกอย่างหั้นนะทุกคน แล้วก็เอมี่ก็ตอบคอมเมนต์ก็ตอบเองเบิดเลยหั้นล่ะ บางเทื่อคอมเมนต์มันก็หลาย บางเทื่อเฮาก็ตอบบ่ทันเนาะ คันคนใดที่เอมี่ยังบ่ได้ตอบก็ขอโทษขออภัยเด้อทุกคน แต่ว่าคันคนใดที่เอมี่ตอบไปแล้วตอบแบบผิดๆ ตอบแบบงงๆ หั้นล่ะ ก็ขอโทษคือกันเนาะ พอดีว่าเอมี่ก็บางเทื่อเมสเสจมันหลาย คอมเมนต์มันหลายเนาะ มันก็อยากตอบผิดแหน่หั้นล่ะทุกคน เอา เฮ็ดงานไปนำแล้วก็มานั่งตอบแชทตอบคอมเมนต์อีกเด้ บัดนี้พอดีว่าโทรศัพท์ก็ดังติ๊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 งอยู่หั้นล่ะ ก็เลยแบบแม่ข้อยลาวก็ซอยหั้นล่ะ แต่ว่าส่วนหลายคันแม่ข้อยอยู่ลาวก็เฮ็ดงานบ้านหั้นล่ะ แต่ว่าสมัยแต่กี้เฮาก็เคยจ้างแบบว่า จ้างเป็นรายเดือนมาเฮ็ดเป็นประจำ เฮ็ดคู่มื้อคู่มื้ออยู่หั้นนะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวนี้เอมี่ก็บ่ได้จ้างเนาะ ยามเวลาข้อยมาแบบนี้เฮาก็จั่งจ้างเพิ่นมาเฮ็ดเอาจั่งซี้นะ เพราะว่าคนอยู่เฮาก็อยากให้เพิ่นเฮ็ดเอาเนาะทุกคนเนาะ เฮือนก็ปลูกให้อยู่แล้วก็สิมาจ้างแม่บ้านให้อีก มันก็สิคือสิบ่แม่นติบ่ แม่นบ่ล่ะทุกคนเนาะ เฮาหาเงินแบบมาปลูกเฮือนนี่ก็เมื่อยพอแฮงแล้วหั้นนะ ก็ยังแบบ ก็ยังสิจ้างแม่บ้านให้อีก มันก็สิบ่แม่นหั้นนะ แต่ว่าข้อยก็เป็นคนมักสะอาด ข้อยเป็นคนมักแปนทุกคน อันนี้ก็เป็นเฮือนครัวของเฮาเนาะ แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้เมี้ยนได้มัดอิหยังดอกทุกคน พื้นก็สิเบิ่งเป็นลายๆ ลายๆ ไปซี้แหละ พอดีเฮาก็เลี้ยงหมาเลี้ยงไก่ไปนำนะ เป็ดไก่มันก็ขึ้นมาเฮือน บางเทื่อก็ขี้ใส่เฮือนหั้นล่ะทุกคน หั้นล่ะ บัดนี้ก็สิมาชงกาแฟไปจิบก่อน พอดีว่าตั้งแต่ตื่นมาก็ยังบ่ทันได้กินอิหยังเด้ ข้อยก็ได้ ก็เลยมานั่งจิบกาแฟ ก็สิเบิ่งวิวเบิ่งบรรยากาศชิลๆ ไปเนาะ โดนๆ ได้มาเทื่อหั้นล่ะทุกคน เฮาก็เบิ่งหั้นเบิ่งนี่หั้นนะ แต่ว่ามาบ้านเนาะ มาเทื่อใดมันก็สบายใจทุกเทื่อหั้นล่ะ อันนี้ก็เป็นเฮือนของเฮาเองหั้นนะทุกคน ก็นั่งจิบชาจิบกาแฟไปเนาะ บัดนี้แม่ข้อยลาวก็กวาดเฮือนขี้ฝุ่นก็ไง่ง่องเด้ หั้นล่ะ ก็เลยมานั่งกินอยู่ในห้องนอนเนาะ ห้องนอนข้อยนี่ล่ะทุกคน จิบชาจิบกาแฟไปนำ แล้วก็เฮ็ดงานไปนำ มื้อนี้น่ะแชทเกือบแตกทุกคน กะขอบใจทุกคนหั้นล่ะ กะบ่ฮู้ว่ามาแต่ทางใดเนาะ เอมี่กะ เทิงสิเฮ็ดงานบ้านแล้วก็เทิงสิตอบคอมเมนต์ไปนำ ก็จนว่าแบบหัวหมุน มื้อนี้ก็ได้ เอา แล้วมื้อนี้ก็ย่างออกมาข้างนอกแล้วเพิ่นก็กวาดเฮือน ถูก็จนว่าแล้วแล้วหั่นล่ะทุกคน เบิ่งพื้นก็เริ่มแบบเหลื่อมม่องๆแล้วหั่นล่ะ หั่นล่ะ เบิ่ง เปิดออกเบิดทุกอย่างเลย ประตูหน้าต่างเช็ดจน หั่นล่ะ เช็ดขี้ฝุ่นออกหั่นล่ะทุกคน เอมี่ก็มีความเชื่อว่า ถ้าบ้านเฮาสะอาด ถ้าบ้านเฮาเบิ่งเป็นระเบียบเรียบร้อยหั้นนะ เฮาก็อยู่แล้ว ผู้อยู่เฮาก็มีความสุขเนาะทุกคนเนาะ ผู้อยู่แล้วเฮาก็คือจั่งว่าเป็นสิ่งที่แบบว่านำโชคให้เฮาหั้นนะ อันนี้เอมี่ก็คิดไปเอง แต่ว่าข้อยก็เฮ็ดได้แค่นี้ล่ะทุกคน พอดีว่าเฮือนเฮามันก็ จากลูกจากหลานเฮาก็อยู่หลายคนหั้นนะ เมี้ยนส่ำใดมันก็บ่แปนดอกทุกคน ก็ต้องได้เฮ็ดอยู่ประจำเนาะ มื้อนี้ก็ตกมาบ่ายๆ ผู้ใดก็เลยสิหิวหั้นล่ะทุกคน ก็เลยพากันหาแนวกิน ก็เลยให้น้องสาวไปซื้อข้าวปุ้นแจ่วขิงหั้นนะทุกคน คันแม่นประเทศไทยก็สิออกคล้ายๆ คือแบบว่าข้าวปุ้นซาวปลาแดกหั้นนะทุกคน ก็สิมีอันหัวไก่โอกไปนำเนาะ แล้วก็มีผักก้านจองไปนำ อันนี้เพิ่นก็เป็นข้าวปุ้นที่เพิ่นแบบว่าบีบสดๆ มื้อต่อมื้อเลยเด้นี่ทุกคน เบิ่งหัวไก่โอก เอมี่นะมักกินแท้ๆ ข้าวปุ้นแจ่วขิงนี่นะ ตอนอยู่เมืองนอกก็ฮอดเขากินข้าวปุ้นแจ่วขิงนี่แหละทุกคน แต่ว่าอันมันก็บ่ได้มีอิหยังหลายเด้ เครื่องปรุงก็ได้ เพิ่นก็ตำขิงแล้วก็ใส่บักเผ็ด แล้วเฮาก็มาปรุงเอาเลยว่าเฮาสิกินเผ็ด หรือว่าเฮาสิกินรสชาติใด เฮาก็ปรุงเอาหั้นนะ สิกินหวาน สิกินเค็ม สิกินนัว เฮาก็ปรุงเอาตามใจที่เฮามักเลย ก็ใส่แต่ปลาแดกน้ำปลา ก็แค่นี้ล่ะทุกคน แล้วก็ใส่น้ำต้มข้าวปุ้น เห็นบ่ น้ำที่เพิ่นบีบข้าวปุ้นน่ะก็ใส่ไปหั้นล่ะ แล้วก็คนๆ นี่เด้ เห็นบ่ ของเอมี่ก็ได้เอาใส่ลงไปหัวไก่โอก แซ่บหลายหัวไก่โอกนี่ก็ได้ ใส่ผักลงไปหลายๆ บัดนี้นะทุกคน เบิ่งก็คนด้วยบัดนี้ อ้าว พุ้นน่ะ อันขิงกับบักเผ็ดเด้นี่นะ แสบท้องแล้ว ข้อยก็เลยสิมาขออันจ้ำแจ่วก่อน จ้ำแจ่วกับ โอ้ย อิหยังบุนี่ ส่วนรวม อันนี้ก็ได้ หั้นน่ะ กินเข้าไปจักคำสองคำก่อน เวลากินนี่เข้าไปมันก็จั่งบ่แสบท้องเนาะทุกคนเนาะ มาอ้ำๆ ม่ำๆ นำเอมี่เด้อทุกคน กินเท่าใดก็แซ่บยามนั้นเด้อ ข้อยนี่ก็ได้ เอา หลังจากที่กินข้าวเสร็จแล้ว เอมี่ก็เลยไปย่างไปซื้ออันเป๊ปซี่อยู่หน้าบ้านเนาะ อยากกินอีหยังแบบเย็นๆ ชื่นใจชื่นใจหั้นล่ะ ก็เลยเห็นเพิ่นหาพวกอันหวด พวกมวย พวกฟอยล์อีหยังมาหั้นนะ ก็เลยสิอันซื้อเพิ่นหั้นล่ะ ก็เลยให้แม่มาเลือกเอาเนาะ แต่ว่ามื้อเช้านี้ฟอยล์เฮาก็ซื้อไปหลายอันแล้วเด้ ฟอยล์นี่ก็ได้ มันก็เหี่ยนหั้นล่ะ แต่ว่าก็ซื้อซอยละเพิ่มหั้นล่ะ แม่ก็ว่า เอ้า ซื้อแล้วเด้หั้นนะ แต่ว่าก็บ่เป็นหยัง ก็ซื้อเพิ่มเนาะ บัดนี้ก็ตัดบทมาฮอดตอนแลงเลยทุกคน เบิ่งดูนี่ ข้อยก็ยังใส่ชุดเก่าอยู่ ข้อยก็ยังนอนเฮ็ดงานอยู่เบิดมื้อเลยมื้อนี้นะทุกคน หลานก็เลิกโรงเรียนมาแล้วก็มาซุมลุมกันเนาะ หลานนี่ก็ได้หั้นล่ะ บัดนี้ก็เลยเป็นฮ้อนๆ เมื่อยๆ ก็เลยไปหาอาบน้ำ แต่ว่าก็ยังใส่เสื้อคลุมตัวเก่าหั้นล่ะ เอมี่มักมักได้เสื้อแบบนี้นะทุกคน อันที่ผ่านมาซื้อไว้ก็หลายโต แต่ว่ามาเทื่อใดก็บ่เหลือจักเทื่อดอก เพราะว่าแม่ข้อยลาวก็มักใส่หั้นล่ะทุกคน บัดนี้ก็สิลงไปกินข้าวเนาะ น้องๆ นุ่งๆ เขาก็กินจนว่าแบบอิ่มเบิดแล้วล่ะ แต่ว่าข้อยก็ยังเฮ็ดงานอยู่หั้นนะ ก็เลยแบบ เพิ่นก็เลยจ่งปลาทูไว้ให้ก็โตหนึ่งเนาะ ก็กินกับแจ่วที่เหลือ อันตอนเที่ยงหั่นล่ะทุกคน แจ่วนี่ก็เอามาแต่วัดเด้ แม่ข่อยไปวัดก็เอามานำเด้ แม่ข่อยก็ได้ หั่นล่ะ เป็นธรรมดาเนาะ ของอันเหลืออยู่วัดเนาะ ทุกคนก็เอามากินหั่นล่ะ ก็กินไป แต่ว่าเสียดาย โอ้ย บ่มีส้มผักเด้ คันมีส้มผักนี่แฮงคักเด้ ทอดปลาทูกับแจ่วเนาะหั่นล่ะ คลิปวิดีโอของเอมมี่ก็ฝากไว้ส่ำนี่ล่ะ จั่งใดเอมมี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เอมมี่เด้อทุกคนเด้อ เดี๋ยวก็จั่งมาพ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ บ๊ายบาย